เอาแล้วยังไงลิเวอร์พูลสนคว้าเชเมนโยเสริมเกมรุกเพิ่มตลาดแข้งเดือนมกราคมนะ เอาแล้วยังไงเมื่อคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงลิเวอร์พูลบุกรังแฟรงก์เฟิร์ตเวียดคัมแบ็กดรอปซาร่าอีซักหวังหยุดแพ้สี่นัดรวด เอาแล้วยังไงเจกินคอฟมีชื่อเอี่ยวลือสนั่นหงเรียกบอร์ดบริหารประชุมด่วนถกอนาคตของอาร์เน่ สล็อต เอาแล้วเมื่อตำนานชี้ดาวดังลิเวอร์พูลเริ่มตั้งคำถามกับตนเองเรื่องการย้ายทีมในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของทางฝั่งสื่อรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลอาจจะผลักดันในการที่จะคว้าตัวอัชทวนเชเมนโยดาวรุ่งฟอร์มร้อนแรงของบอร์นมัธมาเสริมทัพตลาดนักเตะแข้งเดือนมกราคมนี้โดยมองว่าจะเป็นตัวแทนของ Mohamed Salah สำหรับลิเวอร์พูลมีการผ่าตัดขุมกำลังตำแหน่งเกมรุกช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีการคว้าตัวแข้งใบอย่างอเล็กซานเดอร์อิซักฟอเรียนเวียตและก็อูโกเอกิติเกมาเสริมทัพโดยถึงกระนั้นเกมรุกของหงแดงลิเวอร์พูลในปัจจุบันดูยังไม่ค่อยเข้าที่มากมายนักซึ่งก็ส่งผลต่อผลงานของทีมในปัจจุบันแพ้ไปแล้วมากถึงสี่นัดติดต่อกันในทุกรายการ โดยล่าสุดทางด้านของไอซ์นิวเปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาในการที่จะคว้าตัว อาร์ทวนเชเมโยนารุกบอร์มัตในช่วงตลาดมกราคมเนื่องจากว่า Mohamed Salah กำลังฟอร์มตกเชเมโยเริ่มต้นฤดูกาลพรีเมียร์ลีกได้อย่างยอดเยี่ยมยิงไปแล้วมากถึงหกประตูกับอีกแปดเกมซึ่งบอร์มัตรู้ดีว่าพวกเขากำลังเผชิญกับปัญหาในการรักษาดาวเตะไว้ฉบับรายนี้ไว้กับทีมในระยะยาวโดยตามการรายงานข่าวเพิ่มเติมระบุว่าหงแดงลิเวอร์พูลสนใจในตัวของเชเมนโยในระยะยาวแต่ว่าด้วยฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ของซาลาห์ในฤดูกาลนี้ และการที่เขาต้องไปเล่นในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นช่วงปลายปีทำให้ลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาว่าจะผลักดันดีลของเชเมนโยให้เกิดขึ้นตลาดหน้าหนาวในครั้งนี้หรือไม่นอกจากลิเวอร์พูลแล้วยังคงมีท็อตแนมฮอตสเปอร์และก็แมนยูที่จับตาสถานการณ์ในครั้งนี้ของเชเมนโยอยู่เช่นเดียวกันนะ เอาละยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตเตรียมจะปรับทัพลิเวอร์พูลครั้งใหญ่ก่อนจะเยือนแฟรงก์เฟิร์ตเกมแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่สามคาดดรอปโมซาลาห์และก็อิซักสำรองส่งฟอเรียนเวียดคืนตัวจริงล่าชัยหยุดสถิติแพ้สี่นัดติดต่อกันโดยลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกซึ่งประสบกับความปราชัยแพ้สี่นัดรวดติดต่อกันในทุกรายการโดยมีคิวลงเล่นในเกมแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสนัดที่สามวันอังคารนี้ด้วยการบุกไปเยือนไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตของสโมสรบุนเดสลีกาหลังแพ้ให้กับพนักของฝั่งแมนยูไปสองต่อหนึ่งในเกมแดงเดือดเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาณสนามแอนฟิลด์ถือว่าเป็นเกมแรกที่หงแดงแพ้คารังหลังจากที่สามเกมก่อนหน้านี้พวกเขาก็ปราชัยในการเล่นนอกบ้านทั้งสิ้น โดยสำหรับเกมออกไปเยือนอินทรีแดงดำคาดการณ์กันเลยนะว่าอาร์เน่นายใหญ่เบรแม็กชินจะปรับทัพแทบทุกขุมกำลังเนื่องจากว่าสี่เกมที่ผ่านมาฟ้องให้เห็นแล้วว่านักเตะหลายรายอยู่ในช่วงที่ฟอร์มย่ำแย่เริ่มที่ผู้รักษาประตูจะใช้จอร์จี้มามาดาวิชรี ในด่านตาข่ายคาทีมชาติจอร์เจียจะได้ลงเฝ้าเสาต่อเช่นเดิมในเกมนี้เนื่องจากว่าอาริซงที่เลี่ยงจากเกมบุกไปแพ้การาตาสรายหนึ่งต่อศูนย์ในถ้วยแชมเปี้ยนลีกยังคงเจ็บไม่หายแม้ไม่อาจจะช่วยทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในสองเกมที่ผ่านมาแต่ว่าอดีตมือกาวทีมบาเลนเซียก็ไม่ได้ก่อความผิดพลาดและก็ถือว่าเป็นนายทวารที่สามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจในครั้งนี้เพิ่มเติมได้ต่อมาตำแหน่งกองหลังก็จะเป็นเจเรมี่ฟิมปง อิบราฮิมาโกนาเต้เฟอร์จิลฟานไดและก็แอนดี้โรเบอร์สันโดยลิเวอร์พูลเองนั้นงานนี้ไม่ได้มีตัวเลือกในครั้งนี้มากมายนักในโผกองหลังตัวกลางซึ่งก็จะทำให้โกนาเต้กับฟานไดได้ลงสนามต่อแต่เกมนี้มีแววว่าฟริมปงจะกลับมาและบทเป็นแบ็คขวาแทนที่คอนเนอร์แบชรีขณะที่แบ็คซ้ายจะเป็นแอนดี้โรเบอร์สันที่แย่งตำแหน่งคืนไปจากมิรอสเคอร์เคชได้อีกหนึ่งหนเนื่องจากว่าดาวเตะทีมชาติฮังการียังคงสร้างผลงานได้ไม่อย่างไม่น่าประทับใจสักเท่าไหร่นักต่อมาตำแหน่งกองกลางก็จะเป็นทางด้านของฝั่งฟลอเรียนเวียด โดมินิค โซบ็อกสไลด์และก็อเล็กแบ็กอลิสเตอร์เชื่อได้เลยนะว่าเกมนี้เวียดจะกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงเนื่องจากว่าเจ้าตัวมีความคุ้นชินกับฟุตบอลในบ้านเกิดเป็นอย่างดีแม้ว่านับตั้งแต่ย้ายมาค้าแข้งกับหงส์แดงลิเวอร์พูลสตาร์ค่าตัวแพงจะยังคงตอบแทนสโมสรไม่ได้อย่างไรก็ตามในรายของไบรอันกราเฟชเบิร์กมีปัญหาเจ็บข้อเท้าจากเกมแดงเดือดและก็ไม่ได้ลงซ้อมกับทีมจึงเชื่อว่าจะพลาดในเกมเกมนี้สุดท้ายจะเป็นกองหน้าโคดี้กักโปอูโกเอกิเดเก้และก็เฟเดริโกเคียซาหลังโดนกูรูหลายรายชี้ตรงกันว่าฟอร์มตกชัดเจนจึงมีความเป็นไปได้ว่าเกมนี้สล็อตจะดรอปโมซาลาห์เป็นตัวสำรองโดยเคียซ่ามีโอกาสได้สำแดงฝีเท้านอกจากนี้แล้วอเล็กซานเดอร์อิซักก็เป็นอีกรายที่ยังคงโชว์ฟอร์มกับลิเวอร์พูลไม่ได้และจะต้องหลีกทางให้กับเอกิเดเก้ยืนเป็นหัวหอกขณะที่กักโปซึ่งก็มีฟอร์มที่ดีในเกมที่แพ้แมนยูจะยังคงคาดหวังกับทีมต่อไปในครั้งนี้ เอาละไงเมื่อฟิกชาเคสสื่อลูกหนังของสเปนประโคมข่าวว่าบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลเรียกประชุมวาระเร่งด่วนเพื่อจะพิจารณาอนาคตของอาร์เน่สล็อตท่ามกลางกระแสข่าวเจเกนครอฟอดีตกุนซือแบะท่าพร้อมจะกลับมารับงานต่อจากหงแดงรอบสองลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกออกสตาร์ทซีซั่นใหม่ได้อย่างร้อนแรงแต่ว่าในเกมสี่เกมหลังของทุกรายการพวกเขาแพ้เรียบบุตรกระทั่งก่อให้เกิดกระแสการโจมตีสล็อตนะฮะกุนซือดัชในหมู่กองเชียร์เดอะคอปอย่างร้อนแรงหลังจากที่เขาพาทีมแพ้แมนยูคารังไปสองต่อหนึ่งเมื่อช่วงวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจากผลงานดังกล่าวทำให้ลิเวอร์พูลแพ้สี่นัดรวดเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสี่ ในยุคของแบรนดอน โรเจอร์ โดยหากพวกเขาบุกไปแพ้แฟรงก์เฟิร์ตอีกในเกมแชมเปี้ยนลีกในวันพุธนี้ ทีมจากเมอร์ซี่ไซด์จะแพ้ ห้า นัดติดต่อกันเป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบสอง ปี หรือว่าตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าสาม ในครั้งนี้ หลังพลาดท่าให้กับผีแดงคารังกองเชียร์ลิเวอร์พูลหลายรายก็โจมตีสล็อตอย่างหนักในสื่อโซเชียลมีเดียเรียกร้องให้สโมสรปลดเขาออกไปที อาทิเช่น สี่สองสี่ ของสล็อตโง่มากเลยนะ เขาทำลายซีซั่นของเราไล่เขาออกไปซะ หรือว่าสล็อตเป๋ไปแล้วแทคติกของเขาฆ่าเราไล่เขาออกไปซะตอนนี้ ต่อเม้นต่อมาแผนของสล็อตเนี่ยขยะจริงๆ มันเป็นการมอบของขวัญให้กับแมนยูทำประตูเหมือนเกมการกุศลเลย หลังจากที่สโมสรพ่ายต่อทีมคู่แค้นคารังฟิชาเคส สื่อเมืองกระทิงก็ได้โพสต์ลงทวิตเตอร์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าเจ้าของทีมลิเวอร์พูลชาวอเมริกันเรียกประชุมบอร์ดในวาระเร่งด่วน โดยเชื่อว่าอาจจะมีการตัดสินใจถึงอนาคตของกุนซือในวัย สิบเจ็ด ปีรายนี้ ซึ่งลิเวอร์พูลก็เรียกประชุมด่วนในวันพรุ่งนี้ โดยสื่อเมืองกระทิงได้โพสต์นะฮะ ซึ่งก็หมายถึงวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคม โดยพวกเขาได้เสริมรายละเอียดว่ากลุ่ม เอฟ เอส จี จะเน้นพิพากษาอนาคตของผู้จัดการทีมชาวดัชในสองประเด็นหลักก็คือ พวกเขาต้องการจะให้สล็อตสร้างผลงานในการคุมทีมให้มีความเสมอต้นเสมอปลาย สำหรับหัวข้อที่สอง ซึ่งสำคัญมากไปกว่านั้นก็คือกุนซือชาวกังหันลมเองใช้เงินในการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ร่วมแล้ว สี่ร้อย ล้านปอนด์ ซื้อนักเตะหน้าใหม่ แต่ว่าทั้งอเล็กซานเดอร์ อิซัก และก็ฟลอเรียนเวียต มิรอส เคอร์เคส และก็เจเรมี่ ฟิมปง ต่างก็ไม่ยึดตำแหน่งในทีมตัวจริงในครั้งนี้ได้ ขณะเดียวกันมีการตั้งข้อสังเกตมาว่าอาจจะเป็นไปได้ที่คล็อปจะกลับมารับงานแทนที่สล็อตเป็นหนที่สอง เนื่องจากว่าอดีตกุนซือเรดแม็กชีนเปิดปากกับสื่อหมาดๆเมื่อวันก่อนว่าเขาเองนั้นอาจจะไปรับงานคุมทีมดังของทีมแอนฟิลด์อีกครั้งก็เป็นได้ อาร์ยังไงเมื่อริโอ เฟอร์ดินานด์ตำนานแข้งแมนยูเชื่อว่านักเตะดาวดังรายหนึ่งที่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์กำลังตั้งคำถามถึงตนเองในการย้ายมาเล่นในบ้านผลบอลพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลลงทุนมหาศาลไปมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ในการเสริมทัพแข้งใหม่ หก ราย ทั้งอเล็กซานเดอร์ อิซัก ฟลอเรียนเวียช อูโก เอกิเดเก้ เจเรมี่ ฟิมปง มิรอส เคอร์เคช และก็โจวานนี่ เบรโอนี่ โดยเฉพาะเวียดกับอิซักที่ถูกจับตามองเป็นพิเศษเพราะว่าค่าตัวระดับสถิติสโมสร อย่างไรก็ตามฟอร์มของพวกเขาเองนั้นยังคงไม่เป็นไปตามแผนที่แฟนๆคาดหวังโดยเฉพาะอิซักที่ยังคงเรียกว่าล่าผลบอลในการยิงประตูในพรีเมียร์ลีกไม่ได้ ส่วนเวียดก็ยังคงไม่ได้มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน แถมช่วงหลังก็ถูกจำกัดโอกาสในการลงสนาม เป็นเพียงแค่ตัวสำรองในเกมสำคัญกับเชลซี แล้วก็แมนยูในครั้งนี้เท่านั้นนะ โดยซึ่งทางด้านของเฟอร์ดินานด์เชื่อว่าเวียดนั้นเริ่มมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการย้ายทีมของตนเองหลังจากที่โชว์ฟอร์มไม่ออกและก็ช่วงหลังต้องดิ้นรนเพื่อจะหาตำแหน่งตัวจริงภายใต้การคุมทีมของอาร์เน่ สล็อตมันเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่คุณคือนักเตะมูลค่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์สมัยเป็นผู้เล่นผมเองนั้นก็เคยเห็นการเซ็นสัญญากับนักเตะสถิติโลกมาแล้ว สองถึงสาม ครั้งและหากในช่วง สองถึงสาม เดือนแรกผู้จัดการทีมไม่ส่งผมลงไปเล่นในเกมที่มีความสำคัญและมีความหมายเช่นนั้นผมคงสงสัยมากในใจในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ